สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องของซ่อมไม่จบไล่ไม่จนครับ ในรถยนต์ Nissan Navara D40 นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราครับ และไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆครับ ต้องบอกเลยว่ารถยนต์ Nissan Navara คันนี้นะครับ มีอาการค่อนข้างหนักนะครับ มีปัญหาทั้งระบบน้ำมัน ระบบอากาศนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับ ถือว่ามีปัญหาครบทุกหัวข้อเลยนะครับ ซึ่งเราต้องมานั่งไล่กันครับว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ 320,000 โดยประมาณครับ 320,719 กิโลเมตรครับ กับโค้ดปัญหานะครับที่เจอนะครับ P1622 ก็คือการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ คันนี้มีการทำหัวฉีดมาแล้ว P0237 Turbocharge Supercharge Sensor A Circuit Low นะครับ แล้วก็ตัว P1272 FRP Relief Valve นะครับ ปัญหาอยู่ที่แรงดันท้ายรางครับ เห็นไหมครับว่าปัญหาเยอะมากสำหรับคันนี้นะครับ แล้วอาการที่เข้ามาเลยก็คืออาการสตาร์ทยาวครับ สังเกตได้อย่างชัดเจนครับสำหรับหัวข้อแรกที่เราจะทำนะครับคือระบบน้ำมันครับทำการล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองโซล่านะครับ แล้วก็เราแถมอุด EGR ไปเลยนะครับ คันนี้นะครับเราใช้วิธีการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะครับ หรือว่า Super Deep Clean ครับ ใช้น้ำยาทำความสะอาดโดยตรงเลยนะครับ ลูกค้าให้อุด EGR แล้วก็คันนี้แถมครับ มีการเปิดท่อ ID ด้วยเห็นไหมครับว่าเขม่าสะสมเป็นจำนวนมากเลยครับ เขม่าคาร์บอนแข็งๆนะครับอยู่ในเครื่องยนต์เต็มไปหมดเลยครับ คันนี้แปลกๆนะฮะที่บริเวณลิ้นปีกผีเสื้อครับด้านในเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเขม่าคาร์บอนแข็งๆเกาะอยู่เป็นจำนวนมากครับทำให้เราจำเป็นที่จะต้องถอดนะครับท่อร่วม ID ออกมาตรวจเช็คครับว่ามีอะไรที่ผิดปกติบ้างนะครับ ท่อร่วม ID นะครับเต็มไปด้วยเขม่านะครับเกาะอยู่เต็มท่อไปหมดเลยครับแล้วก็บริเวณพอร์ต ID นะครับอันนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะครับก็ดูดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมีเขม่าเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับและนี่คือท่อ ID นะครับที่เรากำลังจะทำความสะอาดครับ เราทำความสะอาดด้วยน้ำยาพิเศษนะครับทำให้เขม่าคาร์บอนแข็งเนี่ยนะฮะมันหลุดออกมานะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดนะครับภายในท่อ ID ครับนี่นะฮะคือคราบเขม่าทั้งหมดแข็งๆนะฮะที่เราแคะออกมานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับเขม่าตัวนี้นะครับถือว่าทำอันตรายให้กับเครื่องยนต์ครับนี่ก็คือเขม่าที่เกาะอยู่บริเวณวาล์ว EGR นะครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับคันนี้นะฮะนี่เราล้างแล้วนะครับสำหรับลิ้นปีกผีเสื้อนะครับก็ใสสะอาดเลยนะครับกลับมาใช้งานได้ดีแน่นอนครับและนี่คือท่อ ID นะครับหลังจากที่เราทำการล้างนะครับด้วยน้ำยาสูตรพิเศษนะครับแล้วก็ทำการประกอบนะครับติดตั้งในส่วนของท่อ ID กลับเข้าไปนะครับตรงจุดนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับในส่วนโค้ดที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับหรือว่าเป็นตัวระบบการควบคุมนะครับของเทอร์โบนะครับมีปัญหาทั้งตัวสายไฟที่เข้าไปควบคุมเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ solenoid ตัวนี้นะครับในส่วนของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือว่าตัววาล์วท้ายรางนะครับเราทำการถอดออกมาตรวจเช็คครับเข้าใจว่าวาล์วอาจจะเกิดการค้างนะครับหรือว่าเกิดการรั่วนะครับทำให้มีปัญหาเราทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ลองชิมนะครับเพื่อให้แรงดันมันตึงขึ้นนะครับนอกจากนั้นคันนี้แนะนำครับทำการ remap ECU ไปเลยครับเพื่อที่ให้งานจบนะครับ ขับได้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งนะครับ ชดเชยค่านะครับที่มันเคยสูญเสียไปนะครับ หลังจากที่ระยะไมล์มันถึงแล้วเนี่ยนะฮะ คันนี้พิเศษครับ เรามีการ Reset ECU นะครับ ในการปรับนะครับ แล้วก็ Learning นะครับ รวมทั้งการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับทำให้ระบบฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโปรแกรมนะครับที่เข้ามาควบคุมกับระบบชิ้นส่วนนะครับที่เป็นตัวทำงานเนี่ยให้มีการสื่อสารและทำงานได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ก็ถือว่าคันนี้นะครับซ่อมมาหลายจุดเลยนะครับ ทั้งระบบน้ำมันระบบอากาศและก็ระบบไฟฟ้านะครับ เราใช้วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วเราสงสัยว่ามีน้ำมันดีเซลปะปนอยู่นะครับ ค่อนข้างสกปรกนะครับ เราเลยทำการ flushing แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในการถอด EGR valve มาเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเติมน้ำยาหล่อเย็นกลับเข้าไปครับ และขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการดูดไฟล์มาแล้วนะครับ เราทำการ remap ECU ครับ และนี่คือผลที่เราได้ครับ อัตราเร่งดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ จากเดิม 12.6 เหลือ 12.3 ครับ อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ เร็วขึ้นอย่างชัดเจนครับ หลังจากการ remap ECU ไปครับ ถือว่าคันนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมแล้วครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับในการซ่อม Nissan Navara คันนี้นะครับ แล้วก็การ remap ECU ครับ แต่ใน EP ต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมรถอะไรนะครับโปรดติดตามครับ